ดิฉันยืนอยู่กับคุณสุดภาวนาดิษภานุรัตน์ค่ะ ผู้ดำเนินรายการรายการ Gift News ของเราหรือว่าคุณก้อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณก้อยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมด
เบื้องต้นค่ะต้องถามคุณก้อยก่อนค่ะว่าคุณก้อยมีความรู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับงานในวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวเนี่ยนะคะค่ะ
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้ค่ะตื่นเต้น
โอเคค่ะท่าทางจะตื่นเต้นมากตัวสั่นเลยนะคะตอนนี้นะคะ
สั่นพูดอะไรไม่ออกค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะสั้นๆค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมของเราที่อยู่ทางบ้านค่ะ
ก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะติดตามชมนะคะ Giffarine Channel ของเรานะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำงานมากเลยค่ะ เพื่อให้ production ของเราออกมาดีที่สุดนะคะ เพื่อสมาชิกและก็ผู้ชมทุกท่านค่ะ
วันนี้ค่ะขอทราบความรู้สึกของคุณเอกมลค่ะว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะในงานแถลงข่าวเปิดตัวสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Giffarine Channel ค่ะ
ก็แน่นอนที่สุดครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจนะครับ ที่วันนี้นั้น Giffarine นั้นพัฒนาการเครื่องมือทางการตลาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำให้ทุกคนที่เป็นนักธุรกิจและสมาชิกรวมถึงผู้ที่สนใจเนี่ยได้เข้าถึง Giffarine มากขึ้น แล้วก็ทราบเรื่องราวของ Giffarine มากขึ้นครับ
ค่ะคุณเอกมลเนี่ยมองว่า Giffarine Channel ในอนาคตเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับว่าเครื่องมือตัวนี้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเป็นสื่อที่จะเข้าถึงได้ทุกๆคนนะครับ ดังนั้นเรื่องราวของ Giffarine Channel เนี่ยพัฒนาการของมันเนี่ยนะครับ เราจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถดูผ่านออนไลน์ได้ และที่สำคัญครับรายการต่างๆเนี่ยนะตอนนี้เขาก็มีโหลดคลิปไว้แล้ว แต่รูปแบบของรายการเนี่ยเราก็จะมีการรวบรวมความคิดเห็นมากขึ้น เพื่อที่จะนำมาพัฒนาปรับปรุงให้รายการของเรารวมถึง Giffarine Channel นั้นก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ รบกวนคุณเอกมลค่ะ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมของเราที่อยู่ทางบ้านค่ะ
ก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าให้ใช้เครื่องมือตัวนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เพราะว่า Giffarine Channel นั้นผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าจะสามารถเติมเต็มข้อมูลให้กับทุกท่านในการทำธุรกิจ Giffarine และทำให้ท่านนั้นสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้อย่างแน่นอนครับ
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่กับคุณการุณชางประยูนค่ะ ต้องถือได้ว่าเป็นผู้อำนวยการนะคะ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Giffarine Channel ถือได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของงานนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณการุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับคุณการุณเล็กน้อยนะคะ คุณการุณคะวัตถุประสงค์ของการสร้าง Giffarine Channel ขึ้นมาเนี่ยคืออะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการที่เปิดสถานี Giffarine Channel เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เราจะเป็นเขาเรียกเป็น Community ที วี นะครับโดยการที่เราอยากจะให้เกิดส่วนร่วมระหว่างทางบริษัท Giffarine เองนะครับ
ค่ะ
กับสมาชิกของเราเองครับซึ่งสัดส่วนแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้ที่ตัดสินใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึง
ค่ะ
เปิดเป็น Community ที วี นะครับ
ค่ะ
เราก็มองว่า กลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็น primary target นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสมาชิก Giffarine ครับส่วน secondary target เนี่ยอีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราก็มองว่าเป็นกลุ่ม เป็นประชาชนทั่วไปนะครับที่มีความสนใจที่สำคัญครับในรายการทั้ง
ค่ะ
เก้า รายการหลักๆของเราเนี่ยนะครับก็เป็นรายการที่ต้องบอกเป็นรายการที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งสำคัญซึ่งเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งและเป็นจุดเด่นของเราเนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับว่าเราจะใช้บุคลากรซึ่งเป็นคนข้างในของเราทั้งสิ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในการที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการเองเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราผันตัวจากการที่เราเป็นอุตสาหกรรมเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรามาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็น เอ่อ เอ่อคนที่นำเสนอเรื่องของคอนเทนต์หรือเขาเรียกเป็น content provider ในในเรื่องของ
ค่ะ
Satellite ที วี นะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
และเป้าหมายของ Giffarine Channel ล่ะคะ เราตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้ Giffarine Channel เนี่ยช่วยเหลือนักธุรกิจ หรือว่าเอ่อเป็นเครื่องมือหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะคุณการุณ
จริงๆต้องบอกก่อนครับว่า Giffarine Channel เนี่ยถือเป็นหนึ่งในระบบสนับสนุนที่
อืม
ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับในการที่จะช่วยทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจเองก็ดีนะครับหรือจะเป็นประชาชนทั่วไปก็ดีนะครับได้ทราบในเรื่องของวิธีการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือวันนี้วิธีการใช้ชีวิตว่าเอ๊ะวันนี้เขาบอกทำยังไงเราถึงจะมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อยากจะเชิญชวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับลองมาดูว่าวันนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับดูดีมากขึ้น
ค่ะอืม
ก็สามารถเปิดมาดูที่ช่องหนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
นะครับหรือช่อง สองร้อยสิบสองนะครับ
สองหนึ่งสองค่ะ
หรือว่าช่อง สองหนึ่งสี่ ถ้าเป็นจานเล็กเค
อืมค่ะ
ยู Band นะครับของจาน ไอ พี เอ็ม นะครับก็สามารถมาดูกันได้ที่ Giffarine Channel ครับ
อืม ค่ะ แล้วคุณการุณเนี่ยมองเป้าหมายของ Giffarine Channel ไว้ในอนาคตเนี่ยตั้งเป้าหรือว่าวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
จริงๆครับวันนี้ครับในเรื่องของตลาดทีวี Satellite เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มองว่าจริงๆวันนี้เรากำลังจะถือว่าเป็นเป็นก้าวแรก
ค่ะ
ก้าวแรกในสื่อในสื่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นในก้าวต่อไปเนี่ยเรากำลังมองว่าเรากำลังเข้าสู่ของ
ค่ะ
ไอ พี ที วี
อืม
ซึ่งเรียกว่าเป็นเป็นทีวีซึ่งจะมีมีผลนะครับในข้างหน้ารวมถึงการการ
ค่ะ ค่ะ
broadcast นะครับผ่านเขาเรียกว่าผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟนผ่าน iPad ผ่านแท็บเล็ตต่างๆแบบนั้นนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
นั่นก็เป็นเป็น step ต่อไป
ค่ะ
ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่
โอ้ น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ สำหรับคำถามสุดท้ายค่ะ อยากให้คุณการุณช่วยฝากอะไรสำหรับนักธุรกิจหรือว่าคุณผู้ชมของเราหน่อยค่ะ
วันนี้ครับในการใช้ชีวิตของเราเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทางเลือกในการที่เราจะเปิดรับชมสื่อต่างๆมีมากมายทีเดียวแต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งครับวันนี้แม้ว่าจะมีทางเลือกให้เรามากเท่าไหร่ก็แล้วแต่การที่เราวางระบบสำรองของชีวิตด้วยการที่ดูว่าวันนี้เนี่ยทำอย่างไรชีวิตถึงจะมีความสุขที่สุดคุณสามารถเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกได้นะครับมันมีทริคอยู่นิดเดียวก็คือว่าเพียงแค่ทำใจให้มันมีความสุขและเปิดรับสิ่งดีๆที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันรู้สึกดีแค่นั้นคุณก็เป็นคนที่มีความสุขแล้วครับ
ดิฉันยืนอยู่กับสาวสวยค่ะ คุณณัฐธิดาจันทรวารีค่ะ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์และยังเป็นวิทยากรรับเชิญพิเศษในรายการ Give Me Five ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ คุณนุกนะคะ รู้สึกยังไงคะเกี่ยวกับงานในวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าทีมงานทุกคนเลยอะค่ะ ก็เหน็ดเหนื่อยกันมามากนะคะ เพื่อให้มี Giffarine Channel ในวันนี้อะค่ะ ก็ดีใจมากๆเลย
อืมค่ะ
ค่ะ
รบกวนคุณนุกฝากอะไรถึงคุณผู้ชมของเราหน่อยค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ Giff Channel เนี่ยหรือ Giffarine Channel เนี่ยมีรายการดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามมากมาย รวมถึงอย่าลืมติดตามชมในรายการ Give Me Five ด้วยนะคะ ที่จะนำเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
โอเคค่ะ อ้อนขอคะแนนเสียงขนาดนี้นะคะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจคุณนุกได้นะคะ ขอบคุณคุณนุกมากค่ะ